สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมบ่าวบาสสาวน้อยรายงานตัวครับ มาครับพี่น้อง วันนี้ก็มีเมนูเด็ดๆมานำเสนอครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวต่อนะครับ ตัวต่ออ่อนที่เราไปหามานะครับผม ล้างทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบของวันนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้นะครับ ล้างทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็จะเป็นใบกะเพราที่หามาได้แต่บ้านสวนของเรานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพริกโขกนะครับ วันนี้เมนูของเราก็จะเป็นผัดกะเพราต่อใส่หน่อไม้นะครับผม นั่นก็คือต่อหัวเสือของเรานะครับ วัตถุดิบของวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม รอรับชมกันยาวๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ว่าหน้าตาเมนูผัดกะเพราต่อใส่หน่อไม้ของเราจะออกมาสีสันสวยงามขนาดไหนนะครับ ไปรอรับชมรอลุ้นกันนะครับ มาครับ ลงมือทำอาหารกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อยครับ มาครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกที่เราโขลกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใส่ไปเลยครับ อืมหอมมากครับ มาครับ ใส่ตัวต่อของเราเลยครับ เน้นรสชาติจัดจ้านนะครับวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ของเรานะครับผม ใส่ไปเลยครับ ถ่านไม่แรงครับ เพิ่มฟืนเข้าไปอีกนะครับ มาครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราจะมาปรุงเครื่องไปเลยครับ น้ำมันหอยครับผม ผงชูรสครับ เมนูนี้หากินยากมากนะครับผม กว่าจะเจอแต่ละลังนี่ใช้เวลานานมาก บางทีวันหนึ่งไม่เห็นสักลังเลยครับผม ครับ ซอสฝาเขียวครับผม น้ำตาลตัดนิดนึงครับ ต่อด้วยซีอิ๊วขาวนิดนึงครับ รสดีครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ขอชิมดูรสชาติก่อนครับ อื้อหือ บอกได้คำเดียวครับผม อร่อยสุดๆครับผม เผ็ดจัดจ้านกำลังพอดีครับผม สุดยอดมากครับ ปิดท้ายด้วยใบกะเพรานะครับผม ใส่ไปเลยครับ หอมสุดๆครับผม สำหรับเมนูนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หอมยั่วๆเลยครับผม มาเด้อครับ มาเด้อ มาเอาไปกินนำกันครับผม ตักข้าวตักน้ำมาสู่กันกินครับ ไปครับ หลังจากนี้ก็เสด็จตักขึ้นโต๊ะครับผม ไปรอลุ้นกันที่โต๊ะอีกครั้งหนึ่งครับผม แบ่งเป็นสองจานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับผัดกะเพราต่อใส่หน่อไม้ของเรานะครับผม สีสันก็สวยสดงดงามครับ รสชาติก็จัดจ้านถึงใจเลยครับผม สำหรับเมนูวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ดูคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ ชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบาสสาวน้อยลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ